ผมเนี่ยให้เจ้ากอลั่มเนี่ย นอนอยู่หน้าบ้านนะครับ มันหนาวนะพี่พี่ เป็นไงล่ำ หนาวเปล่า ก็ได้ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีขนมแล้วก็มีนมเปรี้ยวนะครับพี่ๆครับ เอา ซื้อของมาให้ละ เนี่ยมีขนมแล้วก็มีนม อร่อยป่ะกะล่ำ กินกินเยอะๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พาเจ้ากอลั่มเนี่ยเข้ามาหลบฝนข้างในบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกปล่อยๆไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้ากอลั่มเนี่ยไม่สบายเอานะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจ้ากอลั่มเนี่ยก็เปียกทั้งวันแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยได้พาเข้ามาอยู่ข้างในบ้านแล้วนะ ทีแรกเนี่ยผมเนี่ยให้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็ต้องย้ายที่นะ เพราะว่าฝนเนี่ยตกนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกหลังคานะ ก็ต้องให้กอลั่มเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างในบ้านเป็นชั่วคราวนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะหาที่สร้างกระต๊อบให้มันอยู่นะครับพี่ๆนะ อาจจะสร้างให้มันอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผม อาจจะนะพี่ๆนะ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะสร้างให้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อของให้มันกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้ทำกับผมกับข้าวเลยนะครับพี่ๆครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นี่นะนะพี่พี เอฟ ซี นะตอนตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกไปปล่อยไม่หยุดเลยนะครับพี่ๆครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปซื้อของกันเลยดีกว่าครับผมไป นี่นะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยให้เจ้ากอลั่มเนี่ย นอนอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย มันกำลังห่มผ้าห่มนะเพราะว่ามันหนาวนะพี่ๆเป็นไงล่ำ หนาวเปล่า หนาวไม่พอหน้าอึ้งไม่อยู่อีด้วยนะครับ หิวยัง โหทุกคนมันน่าจะหนาวนะพี่ๆนะ ก็ ผมให้มันเข้ามานอนครั้งแรกนะทุกคน ทีแรกก็จะให้มันนอนบนเปล นะครับ ฝั่งนู้นนะพี่ๆนะ ก็ ผมจะให้มันเข้ามานอนตรงนี้นะ ตรงนี้มีเตียงพอดีเลยนะครับ นี่ผมก็ได้เอาผ้าห่มให้นะ หิวเปล่ากินข้าวเปล่า เดี๋ยวจะไปซื้อของกินให้เอาเอาอะไรไหม ไม่รู้ว่าเจ้ากระลำเนี่ยน่าอื้อไม่โยอีเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้กลิ่นนะทุกคน โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อของกินให้เจ้ากอลั่มก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฝนก็ได้หยุดแล้วนะ นี่นะบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านผมนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็มองไปทางซ้ายทางขวาก็เจอแต่ภูเขานะพี่ๆนะ ไป ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกเองนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูด้วยนะ ระหว่างไปซื้อของให้เจ้ากอลั่มกินนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ฝนเนี่ย ตกมาหลายวันแล้วนะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยเป็นห่วงเจ้ากอลั่มนะกลัวมันจะไม่สบายเอานะ เพราะว่าผมเองเนี่ย พา มันมาอยู่ด้วยนะครับผม ก็คือผมต้องดูแล นะครับ ต้องดูแลดีๆหน่อยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกินให้เจ้ากอลั่มก่อนนะครับผมไป เนี่ยทุกคนผมก็ได้ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีขนมแล้วก็ มีนมเปรี้ยวนะครับพี่ๆครับ ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งชายแดนพม่าเนี่ยเหมือนฝนจะ ตกด้วยนะครับพี่ๆครับ นะฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนฝนจะตกด้วยนะ ครับ เอา ซื้อของมาให้ละ เนี่ยมีขนมแล้วก็มีนม เอาขนมกินไปก่อนนะเดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน โอ้ ฝนตกอีกแล้วนะครับพี่ๆครับ คือนุกุ้ยช่องนะบะ นี่นะพ่อผมก็ไปงานศพนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปงานศพอีกนะครับพี่ๆก็เป็นน้าผมเนี่ยเสียนะครับ คือนูคุยนะจ้องนะ เนี่ยทุกคนฝนเนี่ยตกแล้วนะ เนี่ยไม่ต้องใส่ไหนเป็นเนื้อ อะไรแบบกันล่ำ กินกินเยอะๆเลย นี่ทุกคนผมก็ จะให้มันเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็พอหลบฝนได้นะ ให้มันอยู่ข้างในบ้านก่อนนะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย มีหวังไม่สบายแน่ๆเลยนะตอนนี้เนี่ยก็ หนาวสั่นนะครับพี่ๆครับมาเดี๋ยวกินด้วย เอา แบ่งๆกัน เอาเนี่ย ขนมน่ากินเลย เดี๋ยวผมนะต้องพามันกลับถ้ำนะทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยอยากจะกลับเข้าไปในถ้ำนะให้แมวกินด้วยเด้ล่าม อืมมา อืม เดี๋ยวคืนนี้นะผมจะให้กอลัมน์เนี่ยนอนตรงนี้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวจะ หาหมอนให้นะครับ อร่อยเปล่าล่าม
อืม
อร่อยกินเยอะๆถ้าไม่พอบอกเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
อืม
โอเคทุกคนนะผมขอตั้งกล้องหน่อยนะ กล้องจะสั่นหน่อยนะพี่ๆนะ คืนนี้นอนนี่นะ
อืม
เดี๋ยวเรามีภารกิจต้องไปจัดการอีก ก็คือเดี๋ยวผมต้องพาเจ้ากอลัมเนี่ยไปจัดการในโจรป่านะที่เคยทำร้ายพี่ตั๊กนะครับทุกคน อืมเอา อันนี้ดีกว่าอร่อย กินอะไร ทุกคนก็คือเจ้ากอลัมเนี่ยมันหนาวนะพี่ๆนะ กินใจๆนี้นะ
อืม
แมวนี่ก็ลองดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งคุยนั่งเล่นกับเจ้ารักกว่านั้นเดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปงานศพอีกนะครับพี่ๆครับ อะไรเปล่า ไม่พอเราไปซื้อให้ไหม อืม อันนี้เรื่องไหนอันนี้โอเคเอาไป อร่อย เดี๋ยวไม่พอไปซื้อให้ไหม นี่จอเนี้ย อันนี้โอเค เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวนะกินขนมกินนี่ไปก่อน อ๋อให้ไงกินได้พี่เอา เดี๋ยวไปช่วยไปใหญ่อีปลายไปหมด เอามา ขนมเนี่ยให้เจ้าแมวกินนี่ นี่ไง เออ เอากินป่ะชอบป่ะเนี่ย ไม่ชอบโอเค อืม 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 ไม่เอา กินแล้วอ่ะกินเยอะแล้วกินข้าวต่อ ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยเจ้ากอลัมเนี่ยก็เริ่มสนิทกับพวกเราแล้วนะ ก็เราก็คุยหยอกเล่นหยอกเล่นกันนะครับก็ ยิ้มแย้มหน่อยนะทุกคนนะ อืมเอาอีกบ้าง ได้บ้าง เอากินละ เดี๋ยว จะไปเอาเก้าอี้มานั่งก่อน กินเลย น่ากินเลยเจ้ากอลัม ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเอาเก้าอี้มานั่งกับมันนะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ให้มันกินอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้ากอลัมก็เริ่มสนิทกับผมแล้วนะครับผม ผมเนี่ยจะตัดผมให้เจ้ากอลัมนะครับเจ้ากอลัมเนี่ยไม่ยอมให้ผมตัดเลยนะพี่ๆนะ เหมือนแบบเขาไม่ไม่อยากตัดอ่ะ อึ๊บ นี่นะเดี๋ยวเราจะ นั่งตรงนี้นะครับพี่ๆครับ กระลำให้แมวกินด้วยนะ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปทำกับข้าวให้เจ้ากระลำกินก่อนนะครับผมก็ ระหว่างรอผมทำกับข้าวเนี่ยให้เจ้ากระลำเนี่ยกินขนมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้มันเนี่ยนอนตรงนี้นะพี่ๆนะเพราะว่าผมก็ได้ เอาเสื่อแล้วก็เอาผ้าห่มให้มันห่มแล้วนะครับมันน่าจะหนาวนะพี่ๆนะเพราะว่าเห็น นั่งหนาวสั่นตรงนั้นไม่ไม่ยอมบอกเลยนะว่ามันหนาวนะครับผม ตอนนี้นะฝนก็ หยุดตกแล้วนะครับผม ทีแรกเนี่ยตกหนักมากแรงมากเลยนะครับ หิวข้าวบอกกระลำ มันไม่ยอมคุยกับผมเลยนะมันก็ทำเสียงอ่าเออ อย่างเดียวนะพี่ๆนะผมก็ไม่เข้าใจภาษาของมันนะครับ เฮ้ยมึงอย่าขโมยกินไก่บ้านกูนะลำถ้าจะกินก็บอกเดี๋ยวทำให้กิน อย่ามาขี้ขโมยนะไม่ชอบเข้าใจเปล่า โอเคอิ่มยัง เนี่ยใส่ถุงขยะนะใส่เข้าไปดีๆอืม ก็ต้องบอกพี่นะครับว่า ช่วงนี้เนี่ยเป็น ช่วงฤดูฤดูฝนนะครับ ฝนเนี่ยจะตกนะพี่ๆนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปรีบทำกับข้าวให้เจ้าคอลัมกินก่อนดีกว่านะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นะแต่ว่าคืนนี้ผมก็คงต้องให้ คนมาเฝ้าเจ้ากระลำนะ ผมนะต้องไปงานศพของน้าผมนะครับพี่ๆครับ บอกให้มันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ